โอเคนะครับเรามาอยู่กับเกมถังซานนะ มัน ก่อนอื่นก็ ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับ ตอนนี้มี โหมดมาใหม่ โหมดมาใหม่นะตรงที่สังเวียนนะ คือ สังเวียนน่านฟ้านะ ไป ผมก็จัดตัวละครมาแล้ว มันจะเป็นเก็บแต้มแล้วก็รางวัลก็ นี่นะ ที่หนึ่งก็จะได้วงแหวนไป40 30ตามลำดับมาเลยนะ ใครก็ติด top ดีๆก็ได้เยอะอยู่วงแหวน ก็ถือว่าดีอยู่ การจับทีมก็ นี่เลย อันดับแรกก็คือ ตัวเปิดก่อนนั่นแหละ ผมก็จะจัดอันนี้เป็นสายตรวจนะจะจัดได้อยู่3คน เนี่ยผมก็จะมีปุกบี แล้วก็โพเซซีแล้วก็แม่อินนะ3ตัวแล้วก็สายป้องกันก็จะมีอยู่4ตัว ฝั่งซ้ายนะ ก็จะเป็นนี้เลยแล้วก็ฝั่งขวา ก็จะเป็น ฝั่ง ทางซานแล้วก็เซียวอูเป็น damage หลักนะฝ่ายเป็นป้องกันฝั่งขวานะ แล้วก็ผ้าแขวนฝั่งซ้ายจะเป็น6คนไง ผมก็จะเป็นใต้มูไปแล้วก็เป็น combo นะ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็ จะเป็นฝ่ายฝั่ง จะเป็นพิษนะ แล้วก็ทางเชิญมาช่วย boost damage พิษ โอเค เราไปลุยกันเลยดีกว่า ว่ามันจะตียังไง จับคู่ตอนนี้ผมมาเจอเนี่ย ฝั่งเขาจะมีเนี่ย จะมีหมาลมแล้วก็จูจูชิง แล้วก็อ้วนไฟ เปิดมาด้วย น้ำตากวนอิมยิงเข้าไป หายไปเลยหนึ่งนะ3ตัวเราต้องหาตัว damage ดีๆมาอยู่ เราอย่าเอาตัวกิ๊กก็มาอยู่นะ4ตัวเนี่ยเปิดมาเลย ผมจะมีมันศูนย์แล้วก็ เหลียวเกาแล้วก็ นะเซนเสียแล้วก็แม่ทาง อาทางซานนะ ปรับมา แล้วก็สีน้ำเสีย ตีเข้าไปนี่หายซองเลย เราต้องจัดตัวดีนะ ถ้าจัดตัวไม่ดีก็คือ แพ้ อันนี้จะเป็นตรงฝั่งป้องกันนะ เราก็ต้องกระจายตัว damage นะถ้าไม่กระจายตัว damage ก็แพ้นะ เห็นไหม เนี่ย ไอ้ช้างแมงมอนเนี่ยมันตีไว้อะ มันเล่นได้ดี ตรงนี้มันจะเป็นฝั่งสุดท้ายแล้วมันจะมี6ตัวนะ บางคนเขาเอาตัว damage มาไว้หลังๆเนี่ยบางคนเขาเล่นนะ เอายิงเข้าไป เจอเจ็บเชนอย่างบานยิงเข้าไปเลยนะ เห็นไหมไปตี2ทีอ่ะ มันปีตีต้องนี่ปีต้องใส่เข้าไปมู่ไปตี2ทีเลยนะ เขายิงด้วยน้ำตากุนินมา เจาะโลกเราไม่เข้านะ หายใจจริงๆปาดหลังอย่างแรงอ่ะ โอ้โห แต่ว่า เขาตัวแบกของเขาไง เซเลนเสียนะ โอ้หายเลย ตัวแบกของเขานะ น่าจะสู้ยากแล้วตอนนี้ เพราะตัว damage ของเขาจะมีอยู่2ตัวเลยทั้งเซเลนเสียแล้วก็เซลอู เห็นไหม สัตว์วิญญาณก็ ตีแรงนะ เอาว่าไงปูไปได้ไหม น่าจะไม่ไหวนะเรา เพราะฝั่งนี้เขาจะตัว damage 2ตัวไง น่าจะไม่ไหว เพราะ damage ของเขาเนี่ยเซเลนเซียเนี่ยกับเซียวอู2ตัวฝั่งเราไม่มีเลยนะ ก็เลยแพ้ไป เอาข้ามรอบนี้ไปเลยว่าเราไงเราแพ้ เราแพ้ไป1อะ เห็นไหม ชนะ3ไปแล้วแพ้1เราก็ไม่เป็นไร แพ้2เราก็ไม่เป็นไรเราก็ยังไงก็ชนะอยู่นะ ตัว damage ของเขาชอบมาไว้ตัวหลังอะ เราเอาไว้ตัวหน้าเลย ดีกว่าเยอะ เจอพิษเราไป เจอพิษเราไป ฝั่งนี้คือฝั่งเราเป็นฝั่งพิษนะ โอ้โห แต่ของตัว damage เขามีทั้ง ถังซานแล้วก็ ปุกบีแล้วก็มีเนี่ย แม่อาถังซานแล้วก็ทั้งเนี่ยโปรเซสซี คือตัวแบกเขาเอาไว้ตัวหลังนะ เจอผิดเราเข้าไป ว่าฝั่งพิษนะฝั่งเนี้ย ผิดเราหายหมด นี่ไงตัวตังตัวแบกของเขา ใครจะเอาตัวแบกไว้ตัวหน้าตัวหลังก็ได้นะขอให้แบบจัดทีมมันแบบ ให้เรามีโอกาสชนะ3-2อ่ะภายใน5เกมนะ ก็คือเรายังไงก็ชนะโอเค ไปคือเราแพ้2แต่เราชนะ3ไงเนี่ย3ใน2โอเคมานี้นะ เราไปดูมาใหม่ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้จัดตัวแต่ลืมจัด skill นะ อันนี้ skill ถูกแล้ว อันนี้ไม่ได้จัด skill เลย แบบนี้ได้อยู่ นี่ดีกว่า ฝั่งนี้เรายังไม่ได้จัด skill เลยนะ โอเค ฝั่งนี้เราก็ นี่ เราต้องให้ตัวนี้เปิดก่อน แล้วก็ ตู้เย็นเนี่ย พี่ตรง โอเค แบบนี้นะไปเราไปลุยอีกตาหนึ่ง เห็นไหม นี่คือตัวแบก3ตัวของเขาก็ตัวแบกของเราก็ ลงหน้าแล้วเนาะ เอายิงเข้ามาเลยน้ำตากวนอิน ไม่มีโล่นี่คือหายไปหนึ่งเลยนะ เขาปาดอกบัวพิโรธถังนะ ไม่เข้าเกาะเรานะอ้าวเจอปูลำไป นะยิ่งตายปูยิ่งลำนะ เห็นไหมโอ้โหเก็บหมดตี้อ่ะรอบนี้ ตัวแบบของเขาจะมีนี่นะ เสียเล่มเสียของเราก็มีเสียเล่มเสียกันนะเอาไป แต่ผมเกิดก่อนนะ ปรับก็มา ความเสียหาย 25% นะของมาสูนะ ปรับเข้าไป เสียเล่มเสียหายเลยนะเห็นไหม คือว่าเรา ก็คือตัว damage เขาหายคือเราชนะแล้วนะ เอา buff คลิกเข้ามาอีก ตีตาย เห็นไหมสองรอบแล้ว ตัวแบกเราอีกแล้วอีกทีมหนึ่ง ตังซานกับเซียว เอาเซียวสังซานจิ้มเข้าไปตายไปแล้วตัวหนึ่ง แค่เนี้ยถ้าเราจัดสัก ได้เป็นสัก3ทีม เอาตีใบอีกเห็นไหมโคตรโหดละ ฮูเหยียนเจิ้นอ่ะ คือเราชนะไป3รอบแล้วนะ รอบที่4เรารอบที่4รอบที่5เราก็ไม่ซีเรียสแล้วนะ เอายิงมาด้วยเนี่ย เทียบเชนยมบาลนะปั๊บเข้าไป แรงนะ ขนาดแค่ดาวเดียว ปูกับบีเขา ตีไม่เข้าเลยนะ สับปานได้แรงละโลมหายหมดแล้วโอ้โห คนแรงเลยหายหมดตี้ โอ้โห แพ้นะบูกบีเนี่ยบูกบีเขาแบกมา สุดท้ายอ่ะก็สูสีนะตอนนี้อ่ะ ก็คือไม่มีตัวแบกแล้วไม่มีตัวแบบแรงๆแล้วเอายิงมาเด้ ดอกเข็มสัตว์ลือเอาเจอเนี่ย ทางเฉินเราเข้าไป ตายไป2แล้วนะ โหอย่างแรงอ่ะปีปิตงอ่ะ ทีนายคือมีโอกาสชนะไป4แล้วนะ ทางเสียนปาดเข้าไป สตัน2เจอปีปีตงเก็บเรียบนะ ปีตงเก็บเรียบ ทางเฉินก็ปั๊บเข้าไปปีตงก็ ultimate skill เข้าไป ตีนี่ไม่สน def นะ ulti ของปีปีตงอ่ะโอ้โหเนี่ยฮะโอเค นี่นะวิธีการจับทีม ของผมนะเป็นส่วนความคิดส่วนตัวของผมเองนะ ถ้าใครอยากจัดแบบไหนก็ แล้วแต่ แต่ว่า คือเราต้องจัดให้3ทีมอะที่ไหนเราต้องจัด ให้แบบเก่งๆอยู่3ทีมอะ ยังไงเราก็ชนะ โอเคครับ ขอบคุณครับ